ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าพอใจนะสำหรับเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้ มีการฟื้นตัวอย่างมีเสถียรภาพนี่พูดเป็นหลักวิชาการเลยนะ อย่างมีเสถียรภาพก็คือมันมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะเป็นไปในแนวโน้มที่ดีขึ้น
ค่ะ อา
ทีนี้ก็ในปีหน้าเนี่ยเห็นบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะมีการขยายตัวนะคะ อยู่ที่ 3.5 ถึง 4% แล้วก็การส่งออกก็เช่นกันค่ะ ก็จะมีการขยายตัวเติบโตมากขึ้นอยู่ที่ 3-5% เหมือนกัน เรื่องนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าพอใจมากๆเลย รายงานตัวเลขภาวะเศรษฐกิจภูมิภาค ประจำเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง แล้วก็เศรษฐกิจภูมิภาคนะคะได้รับปัจจัยสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวต่อเนื่อง เนื่องจากว่าในภาคใต้ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยยังได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการบริโภคภาคเอกชน ในขณะเดียวกันค่ะ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็ปรับตัวดีขึ้นในทุกภูมิภาค รัฐบาลเองก็มั่นใจค่ะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะฟื้นตัวนะคะอย่างมีเสถียรภาพก็ถือว่ามีความเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็แนวโน้มการเติบโตเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ มีความเป็นไปได้ว่าในปีหน้านี้เนี่ยเศรษฐกิจจะขยายตัวเพิ่มไปอีกค่ะ เหมือนที่บอกไว้ก็คือ 3.5 ถึง 4% แล้วการส่งออกก็เติบโตมากขึ้นถึง 3-5% ในขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็จะไปส่งเสริมนะคะ เร่งที่จะส่งเสริมเรื่องของการลงทุนมากขึ้น เศรษฐกิจการค้าชายแดนก็จะเข้าไปดูแลด้วย การผลักดันการส่งออกนะคะ การส่งออกก็เช่นกัน โดยเฉพาะการขับเคลื่อนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งก็มีการเตรียมไว้แล้วเม็ดเงินนะคะ ที่จะลงทุนไว้แล้ว เพื่อพัฒนาระบบโลจิสติก แล้วก็ลดต้นทุนการขนส่งให้เกิดขึ้นได้เร็วที่สุดนะคะ ภายในระยะเวลา 8-10 ปีข้างหน้า ดิฉันยังอยู่นะ <laughs> ดิฉันยังอยู่นะ 8-10 ปีข้างหน้า
แล้วจะไปไหนล่ะ
ก็อาจจะชราภาพแล้วนะคะ
เออ
ซึ่งก็จะเป็นการลงทุนทั้งในระบบสาธารณูปโภค แล้วก็เรื่องของพลังงานด้วย